ต่อกันที่เรื่องราวน่าสะเทือนใจที่เกิดขึ้นที่อัฟกานิสถานค่ะตอนนี้มีรายงานเข้ามานะคะว่ากลุ่มนักรบตาลิบันเนี่ยเขาเริ่มปฏิบัติการไปบุกตามบ้านเรือนแล้วก็จับกุมเอาหญิงสาวคุณผู้ชมไปเป็นสิ่งที่เรียกว่าภรรยาทาสนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะเขาบอกว่าหลังจากที่กองกำลังขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้เนี่ยเขามีการถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถานกลุ่มตาลิบันก็ได้เข้าไปยึดพื้นที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะรวมถึงเมืองเอกทั้ง 9 จังหวัดที่ชาวบ้านเนี่ยเขาออกมาบอกเลยนะคะตอนนี้หวาดกลัวมากกลัวพวกนักรบยีฮัดเหล่านี้เนี่ยจะไปทำร้ายเพราะว่ามีการไปตัดหัวผู้คนแล้วก็บังคับเอาผู้หญิงไปเป็นภรรยาทาสค่ะ เขามีรายงานบอกว่ามีพวกอิหม่ามที่ถูกบังคับนะคะให้มีการรวบรวมรายชื่อของผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานในพื้นที่ที่อายุน้อยสุดคือ 12 ปีค่ะมากสุดคือ 45 ปีน้อยที่สุดนี่คือยังเด็กมากๆเลยนะ
ครับ
รวบรวมรายชื่อเอาไปเพื่อที่จะจับเอาไปเป็นเจ้าสาวของนักรบค่ะแล้วเขาบอกว่าชีวิตของพวกเธอหลังจากนี้จะยากลำบากมากถูกตีค่าให้เป็นแค่สิ่งที่แย่งชิงมาได้จากสงครามที่ผู้ชนะเขาต้องเอามาแบ่งปันกันเหมือนเป็นสิ่งของ
อืม
ไปเป็นภรรยาทาสที่เขาสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำแบบนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยตอนนี้ที่เมืองซาอีชารีฟที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองใหญ่ที่สุดทางภาคเหนือของประเทศก็เริ่มจะสุ่มเสี่ยงที่จะตกอยู่ในเงื้อมือของนักรบตาลิบันเหมือนกันซึ่งก็มีข่าวนะคะว่าทางประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานเนี่ยค่ะอัชราฟกานีเขาก็มีการเดินทางไปพบปะทหารด้วยตนเองมีความเคลื่อนไหวด้วยการปลดผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยความหวังที่ว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์สู้รบท่ามกลางสัญญาณการล่มสลายของกองทัพได้ก็เป็นภาพของความขัดแย้งเป็นภาพของสงครามที่สะเทือนใจ
ครับ
บอกได้แค่ว่าสะเทือนใจจริงๆค่ะ